สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ลีเนาะค่ะ ช่องลีคนภูพานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ล้างเห็ดค่ะ ล้างเห็ดสิแกงค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ ซื้อไว้แต่เมื่อวานนี่แหละค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ เอาไว้แกง แกงก็บ่มีผักอีตู่แล้วค่ะ นี่สิแกงแบบลาวๆ เด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ตะไคร้หอมแดงเด้ แกงแบบลาวๆ นี่แหละ ใส่ปลาร้า ผงชูรสนี่แหละ ซื้อมาสองถุงค่ะ ถุงละ 20 บาท เห็ดทางพี้ก็ออกเนาะค่ะเนาะ แถวอีสานเป็นไดค่ะ ซุมเอื้อยซุมอ้าย เห็นซุมเอื้อยซุมอ้ายลงคลิปเนาะค่ะเนาะ บางจังหวัดก็ออกเนาะค่ะเนาะ แต่บ้านอาลีอยู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ บ่ออกเลยค่ะ หมดยามมันแล้ว อยู่บ้านอาลีเนาะค่ะเนาะ บ่ออกแล้ว นี่ยังได้กินอยู่ค่ะ เดือนพฤศจิกาเนาะค่ะเนาะ ยังได้กินอยู่ค่ะ เห็ด เห็ดออกหลายค่ะ เห็ดซ้ำมาปีอะค่ะ ออก เห็ดละโงกก็ออก ฝนตกดีอยู่ค่ะ อยู่ภูเขาอะ ตกซุมื้อ แต่ทางพี้เพิ่นบ่ค่อยมักปานใดเด้อค่ะ บ่คือแถวบ้านเฮาเด้ แถวอีสานน่ะ เพิ่นบ่ค่อยมักกินเห็ดปานใด เป็นทางเฮานี่ โอ้ย ไปไต่นะคะเนาะ ไต่เห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดแหล่ค่ะ เห็ดแหล่ค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดขาวดินก็กินได้เด้อค่ะ เห็ดขาวดินก็ แล้วแต่ผู้มัก เบิ่งตอนแกงเนาะค่ะเนาะ ลีขออนุญาตไปล้างก่อนค่ะ เมื่อเช้านี้หมอกลงดีดีเด้อค่ะพี่น้อง อยู่แถวเหนือเนาะค่ะเนาะ หมอกลงแล้วค่ะ <coughs> อากาศเริ่มสิหมอกมาแล้ว เริ่มหนาวแล้ว แต่ต่ำสุดเนาะค่ะเนาะ ต่ำสุดก็ประมาณ 22 องศาเนาะค่ะเนาะ ต่ำสุดตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ทางเหนือเพิ่นมักสิใส่แกงเห็ดนะคะนี่ มันจะเป็นใบแบบนี้ค่ะ แถวบ้านเฮามีบ่คะเนาะ เป็นหนามคือคล้ายๆ เหมือนผักขาเลยค่ะ แต่มันบ่แม่นผักขาเนี่ยค่ะแม่ เพิ่นเอิ้นผักหยังคะพี่น้อง แถวเหนือก็เพิ่นสิมักใส่แกงเห็ดเด้อ นี่ค่ะ อารีสิเด็ดมาให้เบิ่ง นี่ค่ะ มันสิเป็นแบบนี้ค่ะ คือผักขา มันบ่แม่นผักขาค่ะ ต้นมันสิเป็นจั่งซี้เนี่ย นะ ต้นมันน่ะ สิเป็นจั่งซี้ค่ะเด้อ แถวอีสานเฮาเขาเอิ้นผักหยัง สมป้อ สมมอก็บ่แม่นเนาะค่ะ บ่แม่นนะ มันก็ต้องเป็นหมากอะเนาะค่ะเนาะ จักเพิ่นเอิ้นอีหยังค่ะนี่พี่น้องเนี่ย เอิ้นคือกันบ่คะ เนี่ย ใบเพิ่นเป็นจั่งซี้ค่ะ เพิ่นสิเอาใบอ่อนเนาะค่ะ ไปใส่เห็ดเนาะค่ะเนาะ กินแต่ละภาคบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าพี่น้องฮู้นี่คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะพี่น้อง ใส่พริกไปค่ะ แกงแบบบ้านๆ สิเผ็ดบ่คะนี่ ใส่ส่ำนี้ก่อนค่ะ มันสิเผ็ด เผ็ดแล้วกินบ่ได้ ขาดบ่ได้คือผงนัวค่ะเนาะ ของหมักพี่น้อง แต่ปลาแดกลีสิใส่ พี่น้องมักใส่ก็ได้เด้อค่ะ บ่มักใส่ก็ได้ปลาแดกอะ ลีมักใส่อยู่ มันจะได้นัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่ผักทางเหนือลงไปค่ะ ง่ายๆ อันนี้แกงสูตรผสมอีสานนะคะ ถ้าแกงเหนือจริงบ่แม่นแบบนี้นะคะพี่น้อง ถ้าแกงเห็ดเหนือจริงบ่แม่นแบบนี้ แกงเหนือเพิ่นแท้ๆ เพิ่นสิใส่กะปิเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ใส่น้ำปลาร้าคือเฮาเนาะค่ะเนาะ แกงน้ำจะออกใสๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขาดปลาแดกค่ะ เดี๋ยวลีใส่ปลาแดก อันนี้เป็นปลาแดกเค็มนะคะ ลีสิใส่นิดหน่อยค่ะ ใส่นิดหน่อยพอ ไอเห็ดหน้าแหล่นี่มันสิเหนียวเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเห็ดแดงก็น้ำสิออกแบบว่าแดงๆ หน่อยจักหน่อยนะคะเนาะ อมตรงหน่อยจักหน่อย ถ้าเป็นเห็ดหน้าแหล่มันสิออกเหนียวๆ ค่ะ ปกติบ่ต้องคิดหยังมากมายนะคะเนาะ กับเห็ดละโงกมันสิออกเหนียวๆ แกงเห็ดนี่บ่ต้องคิดอีหยังมากมาย มันสิออกเหนียวๆ ซิมเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง คือบ่ โอเคค่ะ ถ้าใส่เกลือจักหน่อย ได้เลยค่ะ พอเลย บ่มักเค็มปานใดค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากค่ะ แกงเห็ด แกงเห็ดหน้าแหล่เนาะค่ะเนาะ มันสิออกเหนียวๆนะคะเนาะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ แกงเห็ดหน้าแหล่เนาะค่ะเนาะ แกงเห็ดหน้าแหล่เนาะค่ะเนาะ กับผักอีติ้วเนาะค่ะเนาะ ผักติ้ว ผักติ้วสดๆค่ะ อารีปลูกเองเนาะค่ะเนาะ ผักติ้วนี่จากอีสานเนี่ยค่ะ อารีเอาต้นเนาะค่ะเนาะ เอาต้น สั่งต้นมาจากสกลนครเนาะค่ะเนาะ มาปลูกเองนะคะ ผักติ้วนะคะ กับแกงเห็ดค่ะ เสร็จเป็นพิธีแล้วค่ะ เรียบร้อย เตรียมย่าวอย่างเดียวค่ะ ข้าวเฮา แกงแบบอีสาน อีสานเนาะค่ะ อีสานปนเหนือไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ อารีบ่เคยใส่หรอกค่ะ ผักอีหยังเพิ่นบ่รู้ ผักอีหยังนะน้องมิวเพิ่นเอิ้น ผักอีหยังนะ ผักที่เก็บมาเพิ่นเอิ้นผักอีหยังเนาะ ส้มป่อยอะค่ะ ส้มป่อยบ้านแถวอีสานบ้านเฮาเป็นคือแบบนี้บ่ค่ะ อารีบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากอารีแกงเห็ดแถวอีสานนี่จะไปใส่เป็นเครือค่ะ จะเครือเขาเอิ้นเครือหยังอารีก็จำบ่ได้ละ อยู่หลายจังหวัดหลายละเอ้ย บ้านเจ้าของก็จำบ่ได้เลยละเนาะ ผักบ้านเจ้าของก็ มาค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายบัดนี้ ย่าวนำกันค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้าก็บ่ค่อยนัวปานใดค่ะ น้ำปลาร้าหมดพอดี เลยใส่น้ำตอนปลาแดกไปก่อนเนาะค่ะเนาะ รสก็สิออกเปรี้ยวๆจักหน่อย มาค่ะบัดนี้ เว้าพร่ำเพรื่อ คลิปนี้อารีก็จบเพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะพี่น้อง